สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมครูเบนซ์นะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนในวิชาของคณิตศาสตร์ครับ เป็นเนื้อหาป หก เข้าม หนึ่ง นะครับ เป็นตะลุยโจทย์นะครับ รอบก่อนรอบทั่วไปนะครับ เป็นการทบทวนที่นักเรียนอยู่บ้าน เพื่อจะได้นำความรู้ต่างๆ ทบทวนความรู้เดิมไม่ให้ลืมนะครับ เพื่อก่อนที่จะไปรอสอบ แต่ก็ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอนว่ารอบทั่วไปเนี่ยจะสอบเมื่อไหร่เพราะมีสถานการณ์โรคระบาดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ดีใจมากๆเลยได้ถอดแมสบ้างนะครับ อยู่คนเดียวอัดอยู่ในห้องอัดคนเดียวก็เลยได้ถอดแมสออกนะครับ แต่นักเรียนก็ต้องป้องกันนะครับ อย่าออกจากบ้านดูวิดีโอแล้วก็ทำฝึกฝนทำหลายๆรอบก็ได้นะครับ เราจะดูได้ไม่จำกัดจำนวนเวลาเลยนะครับ ข้อสอบชุดนี้จะมีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ นักเรียนลองทำก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าข้อไหนนักเรียนก็กดดูเฉลย ถ้าข้อไหนทำได้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เพื่อหรืออาจจะดูเทคนิคซ้ำว่าครูมีเทคนิคอย่างไร แต่ถ้าข้อไหนทำไม่ได้ก็เปิดดูนะครับ ห้าสิบ ข้อนี้ครูคัดโจทย์มาเพื่อเป็นแนวทางให้ทบทวนในทุกๆเรื่องเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกว่านะครับ ตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของผลคูณ ตัวประกอบทั้งหมดของผลคูณของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ สิบสี่ มีกี่จำนวน คำถามว่าตัวประกอบของผลคูณ ครูเราต้องคูณก่อนเหรอ แล้วไปหาตัวประกอบ การหาตัวประกอบ วันนี้นะ ในคอร์สนี้เราจะพูดถึงเทคนิคเยอะๆ ให้มันรวดเร็ว ให้มันทำโจทย์ไวๆ แล้วก็เป็นการทบทวน ถ้าเราไปคูณ แล้วจะไปหาตัวประกอบทั้งหมด ก็ต้องมาแยกตัวประกอบอีก เสียเวลาไหมครับ เสียเวลา เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายเลยนะครับ เขาบอกว่าตัวประกอบของผลคูณ ผลคูณของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับ สิบสี่ นะครับ แล้วเวลาหาจำนวนตัวประกอบ ต้องแยกออกมาเป็นจำนวนเฉพาะ แล้วทบทวนครับ เอาเลขชี้กำลังบวกหนึ่งแล้วคูณกันนะครับ ดูครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้า ห้าหารลงครับ ห้า หารครับ ตรงนี้ครับ ห้าอะไรครับ ห้า สอง สิบ เหลือเศษ สอง ครับ เป็น ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า เอาห้าหารครับ เป็นห้ากับ ห้าคูณห้าคูณห้า เป็นห้ากำลังสามนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ก็คือ ห้าคูณห้าคูณห้า นะครับ ต่อมาครับ สิบสี่ ครับ สิบสี่ เกิดจาก สองคูณเจ็ด ครับ อันนี้ต้องรู้เลยนะครับ จำนวนคู่ สอง หารลงครับ สอง เจ็ด สิบสี่ ครับ แล้วยุบเขียนในรูปของเลขยกกำลังครับ ห้า มีคูณกันอยู่ สาม จำนวนก็เป็น ห้ากำลัง สาม สอง ถ้าไม่เขียนคือ สอง กำลัง หนึ่ง คูณกับ เจ็ด กำลัง หนึ่ง เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปคูณแล้วถึงจะมาแยกที่หลังเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามอะไรครับ ตัวประกอบทั้งหมดของผลคูณนะครับ ตัวประกอบหรือจำนวนที่หารลงตัวนั่นเองนะครับ ตัวประกอบทั้งหมด ตัวประกอบทั้งหมดของผลคูณ นะครับของผลคูณ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับ สิบสี่นะครับทำอย่างไรก็เอานี่ครับเลขยกกำลังเป็นสูตรครับเป็นสูตรครับต้องรู้แล้วนะครับอันนี้นะครับทวนนะครับถ้าลืมโน้ตไว้นะครับเอาเลขยกกำลังนะครับบวกหนึ่งครับเอาทุกตัวบวกหนึ่งเลยครับฐานต้องเป็นจำนวนเฉพาะครับสามบวกหนึ่งครับตัวแรกครับ ตัวต่อมาครับหนึ่งบวกหนึ่งครับ และตัวต่อมาครับหนึ่งตัวสุดท้ายครับก็หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเสมอนะครับเป็นสูตรเลยครับแล้วเอามาคูณกันครับว่ามีกี่จำนวนสามบวกหนึ่งเป็นสี่ครับคูณหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับคูณหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับคูณเลขครับอย่าผิดนะครับตรงนี้สอง คูณกับสี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหกครับตอบสิบหกจำนวนครับตอบตัวเลือกที่สามครับ ไงครับสำหรับข้อแรกก็ผ่านไปบางคนไปนั่งไล่หาผลคูณมาก่อนแล้วก็มาแยกโอ้ยไม่ทันนะครับทำข้อสอบเสียเวลามากนะครับเราต้องมีทริคครับทำให้รวดเร็วที่สุดผ่านไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่หนึ่ง